Happy Coffee Gold กาแฟอินทผลัม กาแฟเพื่อสุขภาพ คัดสรรเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า 100%ซึ่งให้คาเฟอีนต่ำ น้ำตาลน้อย กลิ่นหอม และรสชาตินุ่ม Happy Coffee Gold เป็นกาแฟที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งเรามีการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า 10 ชนิดในซองเดียว เรียกได้ว่าทาน Happy Coffee Gold ซองเดียวก็เกินคุ้ม หนึ่งในสารสกัดที่โดดเด่นใน Happy Coffee Gold คืออินทผลัม ผลไม้มงคลที่อุดมไปด้วยคุณค่าวิตามิน เกลือแร่ และมีไฟเบอร์สูง นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยและคุณภาพระดับสากล อาทิ จากสมอพิเภก สารสกัดจากขมิ้นชัน สารสกัดจากโกจิเบอรี่ สารสกัดจากอาซาอิเบอรี่ สารสกัดจากมากิเบอรี่ และสารสกัดจากแครอททำให้ Happy Coffee Gold มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และบรรเทาอาการปวดข้อต่อและกระดูก รวมถึงอาการโรคเกาต์ซึ่งได้สารสกัดนำเข้าอะโววิดาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีส่วนผสมของอะโวคาโด และสารสกัดจากถั่วเหลือง มีส่วนช่วยดูแลเรื่องกระดูกข้อต่อ Happy Coffee Gold นอกจากเป็นกาแฟเพื่อดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแล้ว ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพสายตา ลดผลกระทบจากแสงสีฟ้า ซึ่งเป็นแสงจากจอคอมพิวเตอร์ หรือแสงจากหน้าจอมือถือ เพราะเรามีสารสกัดหลากหลายชนิด อาทิเช่น ลูทีน สารสกัดจากดอกดาวเรือง โกจิเบอรี่ แครอท และวิตามินคอมเพล็กซ์และยังมีส่วนช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณและความหย่อนคล้อยอีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือ เรื่องของครีมเทียม Happy Coffee Gold ใช้ครีมเทียมจากมะพร้าว ซึ่งไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล มีรสชาติที่หอม มัน นัว กลมกล่อม มีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ อุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพ และมะพร้าวยังมีส่วนช่วยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณและเส้นผมแถมมาอีกด้วย ดังนั้น Happy Coffee Gold สามารถทานได้ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่วัยรุ่น วัยทำงาน และผู้สูงวัยที่ใส่ใจสุขภาพ เพราะนอกจากจะได้ลิ้มรสกาแฟที่หอมหวานแล้ว ยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอีกนับไม่ถ้วน
Happy Coffee Gold มันดียังไงรู้ไหมคะ ตั้งแต่นิทานมา 3-4 วันแรกเนี่ย อาการเมื่อก่อนนี้จะเป็นคนที่ตาผ้ามัวมากเลยนะ แล้วเวลากลางวันอ่ะจะเสียบุคลิกภาพมากเลยนะ จะต้องทำเนี้ย เอานิ้วอ่ะเขี่ยที่ตามันเหมือนมีอะไรแบบมาติดที่ดวงตาของเราอ่ะ แต่จริงๆมันไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าตาเรามันแห้ง พอมันแห้งแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้เอามือนิ้วเขี่ยอย่างเงี้ย มันจะเกิดน้ำเข้ามาในดวงตาของเรา มันจะทำให้เราสบายตาขึ้น เห็นไหมคะ มันก็ทำให้เราเสียบุคลิกภาพ แต่เมื่อนิดมาทานกาแฟตัวเนี้ยค่ะ Happy Coffee Gold ตัวเนี้ย มันรู้สึกได้เลยว่า มันเหมือนมันมีน้ำหล่อเลี้ยงในดวงตาน่ะ ทำให้ตาเราแบบ วิ่งวิ่งวิ่งมากเลยอะ แล้วเราอะนิสัยเสียมากเลยนะ นอนเล่นโทรศัพท์กลางคืนแล้วก็ปิดไฟเพราะเราเป็นคนนอนดึกกว่าคนอื่นเขามันก็จะรบกวนเขาเราก็ต้องปิดไฟแล้วก็เล่นโทรศัพท์แสงน้อยมากทำให้ตาเสีย ตื่นเช้ามาเนี่ยนะเมื่อยตาเนี่ยตามันจะลืมไม่ขึ้นแต่พอตอนเนี้ยมาทานตัวเนี้ยนะ ปัญหาเราเนี้ยหมดไป จริงๆอยากให้ทุกคนที่มีปัญหาสายตาลองดูนะเพราะว่าเขามีสารสกัดจากลูทีนนะคะลูทีนที่มาจากดอกดาวเรือง มันช่วยบำรุงดวงตาของเรา และดีแค่ไหนคะเราได้ทานกาแฟดีๆแล้วมี ตัวที่ช่วยบำรุงสายตาและยังช่วยบำรุงอย่างอื่นได้ด้วย นี่ว่ามันตอบโจทย์เราในเรื่องของการทานกาแฟได้ดีมากๆเลยนะ ขอบอกอยากให้ลองจริงๆนะ